เป็นเวลาเนิ่นนานแล้วนะครับที่เราห่างหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของดินแดนคาราเดียแห่งนี้ วันนี้ครับฤกษ์งามยามดีเนี่ยเรากลับมาสู่จักรวาลสงครามของเราสักหน่อย วันนี้ไม่ได้เป็นโลกคู่ขนานจักรวาลซ้อนทับของโรมันอะไรแล้วนะครับ แต่เราจะอยู่ในจักรวาลหลักปัจจุบันของเราฮะ สงครามของยุคอัศวินฮะ อัศวินรับใช้อาณาจักรวาลันเดียอันยิ่งใหญ่ โอเคก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับผมวาลันเดียเราเนี่ยยึดไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนนี้แล้วนะครับ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทางใต้เลย <laughs> มันคือพวกอาณาจักรอาซิไลนั่นเองนะครับผม ผมฮะในฐานะอัศวินรับใช้กษัตริย์เดอร์เทิร์ดเนี่ยกำลังเดินทางมาปกป้องคูยาร์นะครับจากการโจมตีของทัพอาซิไล ซึ่งตอนนี้พันธมิตรผมครับจากตระกูลมอลล็อกเนี่ยก็เข้าโจมตีปราสาททูบริสแล้ว ผมครับได้รับคำสั่งมาต้องเข้าปกป้องให้ได้เลย เหมือนสงครามเนี่ยเริ่มอยู่นะครับ เอาว่ะตระกูลเฟลฮาร์ดพร้อมใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วเราก็สงครามอยู่ด้านหน้า จู่โจม ไปแล้วครับ เรามาช่วยแล้ว <laughs> เจอตีท้ายครัวเข้าไปดิ Attack now คอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาตีเมืองยึดเมืองอย่างใดนะ เพราะว่าไอการตีเมืองเนี่ย เราทำบ่อยแล้วนะครับ สี่ห้า ตอนติดอะวันนี้ขอเป็นการหาว่าที่พันยาก็แล้วกันนะ ใช่แล้วครับ แต่ก่อนจะไปหาพันยงพันยาเนี่ย เราก็ต้องผ่านสงครามไปก่อน ทะเลทรายฮะ เอาละทุกคน นี่คือสงครามศาสนา มันคือสงครามครูเสดเหล่านักรบครูเสดแห่งแดนตะวันตก ข้าศึกอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง ทุกคนตามภาพมา
Hear me! Keep close!
ตามผมมาครับ ไม่ได้เข้ามานานนี่ลืมเปลี่ยนเสียงตัวละครนี่หว่า <laughs> ใช้เสียงเอ่อเวอร์ชั่นผู้สูงอายุอยู่ตอนนี้
Horse!
ทหารม้า แยกไปทางปีกขวา
Get moving! Arrows!
Archer Route Formation จัดแถวขึ้นมาด้านหน้า
Move out!
Man at Arm Shield Wall Formation จัดแถว
Infantry! For my soldiers! Move!
เอาเลยข้าศึกมันมาหาเราแล้วนะครับ มันกำลังย่านตราทัพมา ทหารม้าแห่งครูเสดรอคำสั่ง นักธนูเราได้จังหวะแล้วนะครับกำลังพร้อมเล็งยิงอยู่
Horses!
ทำได้เยี่ยมมากเลย Man at Arm เร็วเข้า อัศวินแห่งเฟลฮาร์ดผมตอนนี้กำลังบ่มเพาะอยู่นะครับ ยังไม่ออกมาจากการ training ก็เลยมีแค่เหล่า Man at Arm ข้าศึกตั้ง shield wall formation บอกคุณผู้ชมครับ แล้วก็กำลังเดินมาหาเราด้วย บ้าเอ้ย ที่แกเริ่มนิ่งๆแล้ว ยิงต่อไปนัก arrow คำสั่งคือยิงฟรีไปก่อน มันช้าแบบนี้ไม่น่าให้อภัยเลยว่ะ
Horsemen!
กองทหารมาตามผมมา
On my flank!
เร็วเข้า Follow me come on boy เราจะไปตีท้ายครัวข้าศึกกันสักหน่อย นักรบแห่งครูเสดสู้ตาย Attack now จู่โจม Kill them all ฆ่ามัน ไอ้นะดำ Move move ไปไปไป สั่งประจันบานแล้วนะครับในขณะนี้เวลานี้ ต้องระวังคนหอกให้ดี คนหอกนี่อันตรายมาก โหฟีดเขียวนี่ขึ้นกระจุกกระจายเลยครับฟีดแดงนี่แทบไม่มีแทรกแซง <laughs> ถือว่าดีมากๆเลยนะ Everyone kill them all ฆ่ามันให้เกลี้ยงไปเลย คำสั่งคือตะรุมบอล โอ้สงครามทะเลทรายนี่ผมไม่ชอบนะ frame rate คือตันเลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฟรมไม่มีตกไม่มีเกิน <laughs> ถ้าเป็นด่านป่าด่านเมืองนี่ frame rate จะเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ <laughs> แต่อันนี้มันไม่มี object อะไรเยอะไง มันก็เลยค่อนข้างที่จะสบายหายห่วงไปหน่อย โอ้ นี่เกาะอัศวินนะเว้ย เหล็กอย่างดี ดาบเดียวคือแตกอะถ้าฟันโดนอะนะ โอ้ย ฆ่าพวกมัน ไอ้ไง พระเจ้าสถิตอยู่กับเราแล้ว สงครามครูเสดเริ่มต้น ทางนี้ หมดยังวะเนี่ย ยังไม่หมดไม่เกลี้ยง ส่วนใหญ่จะเป็นทัพม้าหรอมั้งทหารม้า กองสามตามผมมา Archer route formation บนเนินทราย Infantry จับแถวขึ้นมา หน้าเกิดศัตรูครับ ส่วนผมไม่คงไม่ขี่แล้วม้ารวมใจเป็นหนึ่งทหารม้าลุย ไปไปไป อัศวินครูเสดอยู่นี่แล้ว พระเจ้าอวยพร มันเอาขวานจามเรา นูเนียมากๆทางนี้ โอ้ ตะรุมบอลตะรุมพุกมากๆ infantry ลุย เราจะเอาเลือดพวกอายุบิดพวกนี้ล้างแผ่นดินทะเลทราย ฝ่ายศัตรูเริ่มถอยหนีแล้วนี่คือโอกาสทองของเราในการไล่ฆ่าฟาดมันให้หมด เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนี่หว่าเดี๋ยวลืมดูเลือดเลย <laughs> เริ่มฟาดเพลินไปหน่อย แด่ศาสนาจักรและพระเจ้า เอื้อ ทหารม้าปีกซ้ายลุย สะใจจะจัดเลยฟาดเดียวคือตายเนี่ยแรงมากๆตั้งแต่เอ่อตอน live stream มาดาบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ <laughs> เชื่อไหมไอ้ดาบห้าหมื่นที่ซื้อมาจากตอน live stream อ่ะยังไม่ได้เปลี่ยน <laughs> ใช้ได้ยาวๆเลยฮะคุ้มเลยกับห้าหมื่นที่เสียไป โอเคครับศึกนี้ศึกแห่งพระเจ้า เราชนะแล้ว เราเสียคนไปยี่สิบสอง หนีสาม บาดเจ็บสามสิบเอ็ดนะครับศัตรูนี่ตัวเลขแตกต่างจากเรามากๆ เดี๋ยวเพลิดเพลินเจริญใจเดี๋ยวอัปเกรดทหารหน่อยละกันนะขอเป็นพวกทหารม้าดีกว่าทะเลทรายต้องการทหารม้าในการวิ่งไล่พวกเขานะครับ ของไปขายไหมก็ ไม่เอาแล้วครับช่างมัน <laughs> เรามีเงินเยอะแล้วจากการมีเมืองเยอะแล้วก็หมู่บ้านเยอะนะครับ เอาละ ศึกป้องกันเมืองคูยัตจบไปภารกิจที่นี่เราน่าจะสิ้นสุดแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเข้าคอนเทนต์หลักเราดีกว่าก็คือการ จีบผู้หญิงนั่นเองนะฮะผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อผมเนี่ยก็จะเป็นคนนี้เลยครับเดี๋ยวจะให้ดูก่อนก็ไปที่ฮีโร่ใช่ไหมนี่เลยครับผม mark ดาวไว้แล้ววิโตมิล่าแห่งตระกูลวิสโซวิง ชื่อจริงๆเธอชื่อว่าบรินยานะครับเธอมาจากอาณาจักรสเตอร์เจียตระกูลวิโซวิงซึ่งอาณาจักรสเตอร์เจียเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับโดนเราปราบไปแล้วไงจะเห็นว่าความสัมพันธ์ผมกับเขาเนี่ยติดลบร้อยเลย <laughs> เขาไม่ค่อยชอบเราเลยครับเพราะว่าเป็นผลพวงมาจากสงครามอ่ะเราไปสังหารพี่น้องเขาเอาไว้อ่ะไปสังหารเพื่อนๆเขาอ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยชอบเรานะครับเราต้องฟื้นค่าความสัมพันธ์ก่อนดับแรกก่อนจะไปจีบแต่ตอนนี้เธออยู่ที่ซีออนนอนใช่ไหม เอาเป็นว่าเดินทางไปซีออนนอนก่อนละกันนะครับแท็กเอาไว้ซีออนนอนคือหนึ่งใน เมืองปกครองของเรานะครับเราก็เดินทางไปเลยจากนี่ไปซีออนนอนเนี่ยคงจะประมาณ ห้าถึงหก วันได้โอเคสักครู่ละกันนะครับแป๊บหนึ่งระหว่างเดินทางไปซีออนนอนคุณผู้ชมครับก็มาปั๊บเข้ากับกองทัพของวินแคนติออสนี่เลยซึ่งในนี้เนี่ยมีว่าที่พันยาเราอยู่ด้วยบรินยาชื่อแรกเลยครับแต่ก่อนจะคุยกับเธอเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มค่าความสัมพันธ์ก่อนถ้าไม่งั้นเวลาคุยมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ที่ตระกูลแบบนี้ Resolving ใช้ค่าอิทธิพลเปลี่ยนเป็นค่าความสัมพันธ์ละกันนะครับมาเรามี ห้าพัน แต้มใช่ไหมเราจะเปลี่ยนเป็นให้เหลือสัก หนึ่งพัน แต้มละกัน ดูซิว่าเหลือพันแต้มเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับความสัมพันธ์จากลบร้อยจะเป็นเท่าไหร่ ยัดต่อไปครับกดเมาส์รัวๆเลยแล้วกันเว้ย เหลือพันสามละ อ่ะแปดร้อยพอจากลบร้อยเรากับบินย่า เก้าสิบสี่แล้วนะครับ <laughs> ไงล่ะแต่ตอนเนี้ยมันจะมีค่า relation เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผมขอ save เกมแล้วออกเข้าใหม่ก่อนละกันนะ คือเราทนเสียงตะชึงตะชึงไม่ไหวอ่ะต้องออก save เข้าใหม่แล้วก็กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งครับบรินย่าข้ามาแล้ว ข้ามีชื่อว่าโลเคียเฟลฮาร์ดท่านหญิงท่านล่ะชื่ออะไร เขาไม่เชื่อว่าบินย่าจากตระกูลวิโซวิงฮะ ทีนี้เราก็จะบอกเขาว่าข้ามีปัญหานิดหน่อยอ่ะอยากปรึกษาท่านได้หรือเปล่าล่ะ มีปัญหาอะไรว่ามาเลย พอดีว่าข้าเนี่ยคลั่งไคล้ตัวท่านมากเลย อยากแสดงตัวเป็นแฟนท่านหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ เขาอึ้งฮะตกใจกับข้อเสนอนี้ เขาขอคิดไตร่ตรองก่อน เราจะไม่เปิดโอกาสนั้นครับ เราเลยจะเอ่ยไปว่า จะเป็นเกียรติมากถ้าท่านเนี่ยมาแต่งงานกับข้า โอ้โห เขาบอกว่า <laughs> ช็อกช็อกไงเขาช็อกอยู่ตอนนี้ เขาจะเอาที่เราบอกเนี่ยไปคิดก่อนละกันนะ เขาว่างั้น แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปก็แล้วกัน <laughs> หวังว่าจะกลับมาเจอกันอีกนะ เอาละ แล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เราต้องสั่งยุบกองทัพนี้ จะได้ให้เธอเนี่ยไปป้วนเปี้ยนที่อื่นนะนะ ที่ไม่ใช่การรบอะครับ ต้องทำสั่งยุบทัพเลย สั่งยุบทัพของวินเคนติออสอยู่นี่ ปิดกองทัพครับใช้ สามสิบ อิทธิพล <laughs> คือทำแบบนี้มันจะเสียค่าความสัมพันธ์นะครับ แต่ก็ต้องทำแหละ <laughs> เพราะว่าเราไม่อยากเสียเวลาแล้ว อ่ะ ดูซิว่าเธอเนี่ยจะไปไหนยังไงกับใคร เธอจะไปไหนวะเนี่ย เราต้องติดตามเธอก่อนนะครับ ไลล่า ไลล่า ผมเป็น Night Stalker แล้วนะ <laughs> ไอ้โรคจิตแอบติดตาม แล้วเธอขี่อย่างไวเลยครับ โอ้ควบเก่งมาก เธอไปกาลันเตอร์แล้ว อย่าบอกนะว่าเธอจะไปนู่นน่ะคูยาร์ดหรือเปล่า ใจเย็นเธอ เราสั่งยุบทัพเธอแล้วนี่ เธอมีแผนสร้างกองทัพใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย ผมขอเช็คดูก่อนอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเธอไปปนเปกับใครหรือเปล่า อ้าว นี่ไง เธอมากับอีกหนึ่งกองทัพแล้วครับ เป็นอิลิส อิลิส ปิดกองทัพเธอไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้ กลับมาก่อน ขอจีบหน่อยครับ อ่ะ นี่ไง รอรุ่งสางก่อนแล้วค่อยจีบดีหรือเปล่าอ่ะ กลางคืนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ใช่แล้ว มันยังไม่พ้นวันไง มันถือว่ายังไม่เข้าข่าย นัดพบกันวันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามตามตาม เธอจะกลับไปรวมทัพกับวินเคนติออสอีกแล้ว <laughs> รวมอีกแล้วเหรอ อ่ะ เราเช้าเลยครับ แล้วก็ต้องปิดกองทัพอีกครั้งหนึ่ง ใครจะเป็นผู้ครอบครองปราสาททูบิริสล่ะ ไม่สนแล้ว ความรักบังตา ปิดกองทัพอย่างเดียว <laughs> คุยก่อน โอ้โห แล้วก็รวมทัพกันอย่างไวเลยฮะ อิทธิพลเองเยอะแท้ปะ เดี๋ยวรอก่อน ผมจะรอดูว่ามันจะเอาไงกับมันต่อเนี่ย เข้าไปหาบรินย่าเข้ามาแล้วโลเคียท่านอีกแล้ว ใช่ครับ เรามาตามนัดยังไงล่ะ มาคุยกันสักหน่อยแล้วกัน เราจะลองพูดคุยเจรจากับเธอก่อนครับว่าเธอเนี่ยอยากรู้อะไรในตัวเราบ้างนะ ถ้าตอบไม่เข้าหูเนี่ยเธอก็จะไม่ชอบเรา แต่ถ้าพูดเข้าหูอ่ะเธอก็มีโอกาสชอบเราสูงมากๆเลยนะครับ มาครับพร้อมแล้วเออเธออยากรู้ว่าการเดินทางของเราเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างนะครับ ลองเล่าให้เธอฟังหน่อย มีสี่ข้อให้ตอบนะครับสองข้อแรกคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ผมตอบข้อแรกแล้วกันเนอะผมเดินทางไปทั่วโลกก็จริงครับ แล้วผมก็มีโอกาสได้ต่อกรกับพวกเหล่าผู้กล้าอะไรเงี้ย ซึ่งเปิดโอกาสให้ผมเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงกับตัวเองด้วยนะ success ไปครับข้อแรก โอ้ ท่านตอบได้ดีมากเลยเขาว่างั้น ข้อที่สองครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันเลย เขาถามว่าคุณเนี่ยได้เจอคนที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู และอยากรู้ว่าเราเนี่ยคิดยังไงกับพวกเขาเหล่านั้น มีสามข้อที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ตอบข้อแรกละกันเนอะ เป็นเกียรติมากที่ได้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเขาเหล่านั้นครับ อ่ะ เราตอบถูกอีกแล้ว success เห็นปะ ง่ายๆครับ easy เลย ข้อสุดท้ายครับ มีคนบอกว่าคุณเนี่ยอนาคตไกล และถ้าคุณได้อยู่ในตำแหน่งที่มีพลังอำนาจล่ะ คุณจะเอาไงกับมันบ้าง มีสี่ข้อตอบข้อแรกครับ จะนำความยุติธรรมเนี่ยมาสู่แผ่นดินนี้ และบรรเทาความทรมานให้กับประชาชน เหมือนที่เราเล่นจาฟาเลยตอบข้อแรกเหมือนกันนะครับคำถามเนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปก็แล้วกันนะ ระหว่างนี้ก็รอ ส่วนหนึ่งที่เราคุย success บ่อยๆเนี่ยมันมาจาก skill เรานะครับ skill เนี้ยช่วยได้เยอะเลย skill charm เนี่ยเห็นปะ skill เสน่ห์ของเราครับ เน้น up เกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยให้มัน success เยอะๆ คือมันจะดีมากอะ่ะ อย่างที่บอกไปอ่ะ เน้นเล่นเป็นสายช่วยเหลือชาวบ้านบ่อยๆอ่ะ อนาคตเราจะจีบหญิงง่ายขึ้น แล้วก็จะคุยกับพวกขุนนางได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นตัวอย่างจากเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ success ง่ายๆเลย <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็รอวันต่อไปว่าเธอเนี่ยจะคุยกับเราอีกเมื่อไหร่ ไม่ต้องติดตามกองทัพนี้ไปก่อนนะครับ รอให้ถึงวันต่อไปแล้วจะกลับไปคุยอีกครั้งหนึ่ง จำข้าได้หรือเปล่าเนี่ย เรามาคุยเรื่องของอนาคตกันดีกว่า เขาถามว่าข้าชอบนักรบที่สามารถสยบความกลัวในใจของศัตรูได้ ท่านเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าล่ะ ใช่แล้ว ข้าจะพยายามใช้ความดีสยบความเลวก็แล้วกันนะ เรียบร้อยครับ success ไป ไม่ยากเท่าไหร่ happy มากที่ได้ยินแบบนั้น ข้อต่อมา อาจจะฟังดูไม่เข้าหูนะ แต่ฉันว่าฉันเนี่ยไม่ค่อยสนใจคุณสักเท่าไหร่เลยว่ะ เอาล่ะสิ โอ้โห มีโอกาส fail ทุกข้อเลยนะครับ มีสองข้อที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ ตอบอะไรดีล่ะ ข้อสุดท้ายละกันวะ เพราะว่าใช้ความรักเนี่ย เอ่อ เป็นเครื่องตัดสินกันละกันจากบุคลิกภาพ อ่ะ ได้ครับ success เลย <laughs> happy ที่ได้ยินแบบนั้น ข้อสุดท้าย เอ่อ ฉันคิดว่าคุณนั้นต้องพยายามเอาชนะใจครอบครัวฉันด้วย มีคำตอบสองข้อครับ ทุกข้อก็เหมือนกันเลย ตอบอะไรก็ได้ครับ จะพยายามให้ครอบครัวคุณน่ะยอมรับผมให้ได้ก็แล้วกันนะ ง่ายๆอย่างนี้ เรียบร้อยทีนี้เราก็สามารถเอาชนะใจของบรินยาได้แล้ว ต่อไปก็ต้องไปเอาชนะใจครอบครัวของบรินยาครับวิลีน่าใช่ไหมต้องเช็คก่อนว่าวิลีน่าเนี่ยอยู่ไหนนะฮะวิลีน่าอายุห้าสิบสองเมื่อสี่วันก่อนเนี่ยอยู่ที่ปราสาททูเบริสนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ทราบว่าอยู่ไหนเหมือนกันก็เดี๋ยวยังไงรอก่อน <laughs> รอผมตามหาเธอก่อนแล้วกันนะครับน่าจะนานนะเนี่ยมาแล้วครับแม่ยายเราเวเลน่าผมใช้วิธีการเรียกรวมเธอมารวมกับกองทัพเรานะครับผมตามเธอไม่ทันหรอกเธอไวมากแล้วก็เธอเนี่ยไปรวมกับกองทัพของอัลทิดด้วยแต่พอทัพอัลทิดแตกเนี่ยเธอก็กระจายเลยผมก็เอาเธอมารวมได้นะครับในเมื่อมาแล้วก็มาคุยกันสักหน่อยละกันนะเวเลน่า สวัสดีครับผมแม่ยายแม่ยาย <laughs> อ่ะคือข้าเนี่ยไปตกลงปรงใจกับลูกของท่านมาว่าจะแต่งงานกันน่ะท่านว่ายังไงบ้างเรื่องการแต่งงานโอ้มันเยี่ยมไปเลยล่ะ ก็มีค่าสินสอดนะครับฝ่ายเขาเนี่ยเสนอตัวลูกมาแล้วเราจะให้อะไรเป็นการตอบแทนดีล่ะ เอาลาไปตัว <laughs> เอาลาเอาล่อไม่ได้ต้องการอะไรครับ เขาต้องการโอ้โหต้องการเงินน่ะคุณผู้ชม แต่ตอนแรกเขาเสนอแค่ ห้าพัน เองอ่ะมันมันถูกไปหรือเปล่าเดี๋ยวผมรวยไงผมให้สักหมื่นหนึ่ง <laughs> หมื่นหกร้อยหกสิบแปดพอแล้ว ทีนี้ก็แต่งงานกันแล้วเรียบร้อยระหว่างโลเคียและบรินย่า นี่คือ เสร็จแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะ โอ้ ไม่เห็นจะมีฉากแต่งงานให้เห็นเลยคุณผู้ชมครับโอ้โถเอ้ยอุตส่าห์รอคอยอัปเดตมาตั้งหนึ่งปีก็เหมือนเดิมจากเมื่อปีก่อน <laughs> ไม่แตกต่างเลยครับฉากแต่งงานไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวมาเช็คสถานะก่อนละกันนะครับว่าเรากับเขาเนี่ยเป็นสามีภรรยากันหรือยังนะ อ่ะนี่เลยบรินย่าตำแหน่งภรรยาของโลเคียเฟลฮาร์ดตอนนี้เธออยู่ที่ซากอตนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปหาเธอก่อนดีกว่าแล้วก็เอาเธอเนี่ยมาแต่งตัวสมัยหน่อยตอนนี้มันดูโทรมๆไปหน่อยว่าไหม <laughs> ตอนแรกนึกว่าอยู่ซากอตแต่เธอควบม้ามาที่เพนแคนน็อกครับก็มาเจอกันตรงจุดนี้แหละไปที่คีปก่อนครับแล้วก็ไปหาบรินย่า แล้วต้องเอาเธอเนี่ยเข้าปาร์ตี้แล้วด้วยจะได้เอาเธอไปแต่งตัวเลยเดี๋ยวก็ต้องไปที่ออคอเพราะออคอชุดเกราะเหล็กชุดสวยดีมีเยอะครับเราจะไปแต่งตัวให้กับบรินย่าที่ออคอเดินทางสักครู่โอ้โหวันนี้เดินทางบ่อยๆ เออาร์ก็จะเดินทางอย่างเดียวเลยแต่ก็ต้องทำเลยครับเพื่อความสงบดีมีสุขและอายุยืนยาวของบรินย่ายิ่งเกาะไม่ดีเนี่ยก็ยิ่งตายไวแต่ถ้าเกาะดีก็ตายช้าหน่อยนะครับโอเคสักครู่ฮะ เรามาถึงแล้วนะครับเดินทางสองวันน่ะกว่าจะมาถึงได้มีชุดเกราะอะไรสำหรับบรินย่าบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวขอขายเกราะเดิมๆของเธอทิ้งก่อนแล้วกันนะแบบนี้มันดูมอซอเกินไปเรารับไม่ได้ เอาโล่ขายทิ้งด้วยธนูไม่ต้องใช้หรอกครับทิ้งไปให้เกลี้ยงเริ่มจากการใส่นี่ เออ มันค่อยดูเป็นผู้หญิงยิงเรือหน่อย <laughs> คือตอนแรกนี่เกาะเต็มมากมาเป็นไวกิ้งหญิงผู้ทรงพลัง <laughs> แบบแบบนั้นคือรับไม่ได้เลยนะครับ แล้วลองใส่ชุดเกราะเลยดีกว่า ชุดเกราะ เฮ้ย อันนี้ก็โอเคเนี่ย โอ้โห เออ perfect ราคาก็แรงเอาเรื่องนะเนี่ย จัดจัดว่าแพงเลย เดี๋ยวลองใส่เกราะไหล่อันนี้ล่ะ ไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นักนะครับ ถ้าใส่ผ้าคลุมอันนี้ หนักเลยฮะ ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ใส่ดีกว่างั้นน่ะ ถอด เธอถอดโยนโยนทิ้งไป ผมจะลองให้เธอเนี่ยใส่ชุดเกราะที่ผมเอามาจากฝั่งตะวันออกก่อนละกันนะ โอ้ ก็โอเคอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยเข้ากับหมวกนะ อันนี้ล่ะ Imperial จากพวก Empire เอ้ยผมว่าก็พอได้อยู่แหละอันเนี้ย เดี๋ยวหารองเท้าใส่ให้เธอหน่อยละกัน อันนี้มันเป็นโซ่ ส่วนคอ ส่วนหน้า ส่วนแก้มเนี่ย มันเข้ากับส่วนแขนกับช่วงเอวอยู่นะครับ ก็เลยเอาแบบนี้แหละ สำหรับชุดเกราะ Imperial ใส่คู่กับแขนอย่างนี้ล่ะ ไม่ค่อยเข้านะครับ แต่ก็ใส่ไปก่อนละกันเนอะดีกว่าไม่มีอะไรใส่ แล้วก็นี่เลยครับ เรียบร้อย <laughs> ดูสมบุกสมบันขึ้นเยอะเลยนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ก็พอแล้วเรื่องของอาวุธอ่ะ ใช้อาวุธจากผมก่อนละกัน เอาเป็น Catapult Lance เลย อันนี้โคตรหายากอะครับ แล้วก็ดาบเนี่ยผมมี Broad Two Handle สอง ก็ให้เธออันหนึ่งแล้วกันนะ โล่ต้องมีไหม ต้องเปลี่ยนครับ โล่ให้เป็นอัศวินกันละกัน Heavy Hitter เลย อย่างนี้นะครับ อาจจะใหญ่ไปเอาที่มันกระชับหน่อยดีกว่า นี่แหละเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับ การแต่งตัวของบรินย่าผมมอซอเก่าๆหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วแต่คนจะมองก็แล้วกันเนอะถ้าลองใส่ชุดเกราะแบบอัศวินจะเป็นยังไงอะโอ้โห เธอดูเป็นเจ้าแม่เลยครับ อ้วนขึ้นเยอะ ไม่เอา เรารับไม่ได้กับความอ้วน เราจะต้องให้เธอนั้นผอมเข้าไว้ เออ อันนี้ดูรัดรูปดีนะ อันนี้ดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว ขาดทุนการค้าเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไร นี่ท้ายเกมเลยครับ เงินทองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้ว ถ้าเป็นต้นเกมกลางเกมเนี่ยเงินทองสำคัญจริง แต่ late game อ่ะเงินเดี๋ยวมันก็ขึ้น <laughs> เอาละอัคครัตโอ้ Empire ตะวันตกเอาอัคครัตคืนได้ อมิทาทิตเจอกบฏครับ เอาเป็นว่าเดินทางไปอัคครัตก่อนละกันคุณผู้ชม เจอกันอัคครัตนะ รู้สึกว่าอัคครัตมันจะไกลไปซะหน่อย ผมก็เลยแวะอมิทาทิตก่อนดีกว่า <laughs> เออมันไกลจริงๆอ่ะกว่าจะไปถึงไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับ ที่นี่เราก็ต้องโจมตีด้วยการใส่เครื่องยิงหินให้เยอะๆเข้าไว้คุณผู้ชมครับ นั่นแหละ สงครามครูเสดนี่อดทำแล้วอ่ะต้องแก้ปัญหากบฏก่อน ตอนนี้กำแพงแตกแล้วนะครับ เราจะบุกโจมตีเลยกันละกัน Lead Assault ไอ้ปัญหากบฏนี่เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยครับ เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวผุดอยู่ได้อะวิธีแก้ปัญหาเนี่ยตอนนี้ที่ผมคิดออกก็จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่ง เพิ่มค่าความภักดีเยอะๆ สอง ก็พยายามอย่าให้หมู่บ้านเนี่ยถูกเผา วิธีแรกก็แก้ง่าย วิธีสองก็แก้ยากหน่อยครับ จะไม่ให้เผาบ้านเผาเมืองมันก็เป็นไปไม่ได้จริงไหม มันก็ต้องอาศัยพวกเหล่าขุนนางหลอดท่านเขาอ่ะไปช่วยปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ ช่วยทันก็โชคดีไป ช่วยไม่ทันก็โชคร้าย แต่ส่วนใหญ่โชคร้ายหน่อย อ่ะ มันก็เป็นไปตามกฎของเกมนะครับ แต่หวังว่าในอนาคตแพทใหม่ๆออกมาเนี่ยจะแก้ปัญหานี้ให้มันดีกว่านี้นะครับ รู้สึกว่าปัญหากบฏเกิดขึ้นทีไรเนี่ย เราก็ไปไหนไม่ค่อยได้อะความคืบหน้าในการเดินเกมมันก็ไม่ค่อยจะเร็วเท่าไหร่นะครับ อย่างเราไปคูยัตอย่างเงี้ยกบฏเกิดที่อมิทาทิตอ่ะ โอ้โห ก็ต้องวิ่งวุ่นกลับมา เพราะไม่รู้ว่าจะมีใครอ่ะมาสู้เอาเมืองกบฏคืนไหมไง ถ้าไม่ใช่เรามันก็ไม่มีใครอีกอ่ะ ต่อให้มีก็ช้ากว่าจะรวมทัพมาสู้เอาเมืองคืนได้จริงปะล่ะ มันก็นั่นแหละครับ อย่างว่าแหละเกมมันยังระหว่างพัฒนาเนอะทำใจแล้วกันครับ ก้มหน้าก้มตาเล่นต่อไป หวังว่าสักวันจะดีขึ้นเองนะครับ วันนี้เป็นแบบนี้วันข้างหน้าขอให้เป็นในแบบที่มันดีขึ้นแล้วกัน <laughs> เอาแต่วันนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยทำภารกิจหลักสำเร็จนะครับ ก็คือการจีบหญิงหาสีพัญญานั่นเอง โอ้ทางนี้โคตรเดือดเลยว่ะ ทางซ้ายศัตรูธนูเต็มเลย ทางขวาก็อึบเลยว่ะ เฮ้ย อ่ะ สับหน่อย นักรบแห่งครูเสดสู้ตาย พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา เออ แต่พูดถึงสงครามครูเสด ถ้าเราเจอกบฏแกล้งอยู่แบบนี้เนี่ย สงครามครูเสดก็ไม่ได้ทำแล้วแหละครับ กลายเป็นสงครามกบฏแทน เยอะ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  คนเราน้อยเกินไปครับ เจอกระทืบตายหมดเลยเนี่ย เราต้องการกำลังเสริม บุกขึ้นมาหน่อยเร็วเข้า ไหนแคมป์มาตื่นหน่อย เราเสริมทัพหน่อยครับลูกพี่ โหทางซ้ายก็ถอยเหรอ หรือไงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับคนของเรา กบฏ สี่ร้อย ห้าร้อย คนเองนะเนี่ย โอ้โห อย่างแน่นเลยครับ ทางมันคับแคบไง อ่า ต้องช่วยสับไปก่อนอะ เพื่อลดพลังอำนาจในการต่อต้านของฝ่ายเขา อ่า ทางนี้ ออกมาเลย เออ นั่นแหละต้องการคนจริงแบบนั้น อุ้ย หินโปรยมา ถ้าถูกเราเราก็ตายนะไอหินลูกเมื่อกี้เนี่ย มันออกมาแล้วไอ้โจรพวกผ้าเหลือง โจรผ้าเหลืองระบาด ในแผ่นดินตะวันตก ปกติเจอแต่จีนอะไรเงี้ย สามก๊กสามก๊ก แต่นี่ไม่ใช่ โจรผ้าเหลือง เอื้อ โอ้หลั่งไหลว่ะ มันจะขยี้เราให้ออกมาจากเมืองของมัน ไอ้จนผ้าเหลืองบ้านี่ ทหาร เสริมหน่อย พลธนู ทำไมจัดแถวบ้าบองั้น เข้าแถวเข้าแถว จัดเอ่อ route formation ลากยาวเลยครับนี่แหละ ยืนสู้มันตรงทางข้ามแม่น้ำ เอามันถอยกลับไปในเมืองแล้วคุณผู้ชม พลธนู เออ ยืนยิงสู้เลยไม่ต้อง cover กับบังเลยครับยืนแลกไปเลย อย่างน้อยเราก็มีมุมยิงมากกว่าเอาเดี๋ยวเอา สู้มัน ต้องไหวต้องชนะเท่านั้นห้ามแพ้ เรามาแล้วจะเสียหน้าไม่ได้ <laughs> ไปต่อไปต่อ ทางขวาคนไปอย่างเยอะเลยครับประตูกลางเปิดแล้วเอาเยี่ยมดิ เนี่ยแต่แปลกประตูกลางเปิด เอ่อทหารเราไม่ค่อยเข้าไปเยอะนะครับคุณผู้ชมมันจะไปซ้ายและขวาแทนน่ะ จนทำให้เสียโอกาสผมสังเกตเห็นหลายรอบแล้วนะครับ อืมมันไม่ค่อยเข้าเว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะสั่งให้ทหาร follow me แล้วก็เราเป็นคนนำเข้าไปเองนะครับ ถึงจะเข้าไปเยอะๆนะ ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเห็นแล้วใช่ไหม การบุกครั้งสอง ตะลุมพลุก ไอ้มือธนูบ้าพวกนี้ เสื้อ กางเกง หนีใหญ่เลยหนีใหญ่เลย คนธงตายไม่นะ เออ เรียบร้อยครับ จีเจียแหละ เราสามารถเอาชนะที่อมิทาทิตได้คุณผู้ชม โอ้โถเอ้ย แม้ต้องสูญเสียแต่เราก็ยังชนะอยู่ดีแหละ ทีนี้ก็ฆ่าพวกตกหล่นครับ รอจบเกมเราเสียคนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกบาดเจ็บหนึ่งร้อยแปดสิบหกหนีสิบนะครับ สงครามอ่ะมันคือความเศร้าสร้อยมันต้องสูญเสียต้องแบบนี้ อ่ะสู้ใน town hall ใน keep ก็ส่งทหารสู้อัตโนมัติเลยครับบาดเจ็บสี่คนและเราก็สามารถยึดที่นี่ได้เอากองทัพพวกเขาเนี่ยติดไปกับทัพเราให้หมดเลยแล้วกันนะครับ จริงๆระหว่างตีเมืองเนี่ยคุณผู้ชมมันมีเมืองอีกเมืองหนึ่งเกิดกบฏ ลากิต้าใกล้ๆเลย กบฏมันงอกเงยง่ายเหลือเกิน show mercy ไปครับลากิต้าไปทางฝั่งตะวันตกนะครับนี่ไงเห็นป่ะแต่เหมือนตอนนี้ทัพฮูรูนักอ่ะไปโจมตีแล้วดีมากครับผมขออนุญาตเช็คอายุของเดอะเทิร์ดก่อนละกันว่าพี่แกใกล้หรือ <laughs> ใกล้จะลงลงหรือยังนะฮะมันอายุประมาณแปดสิบแล้วมั้ง โอ้โหพี่แก ใจคอจะหนังเหนียวไปไหนครับเนี่ยแปดสิบ อยากรู้ว่าถ้ามันเสียชีวิตแล้วเนี่ย คนต่อไปที่จะขึ้นปกครองวารันเดียคือใครนะครับ อยากทราบจริงๆ อ่ะ โอเค แต่วันนี้เอาเป็นว่าเราพักกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเราประสบความสำเร็จกับการจีบผู้หญิงมากๆเลย แล้วก็ทำสงครามเนี่ยชนะอย่างต่อเนื่อง แต่ก็เรามาแพ้ให้กับพวกกบฏที่มันงอกเงยครับ เอากดไม่ทันจริงๆ อ้าววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คราวหน้าสัญญาว่าจะต้องมาทำสงครามครูเสดต่อให้ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปเลยครับ